วันนี้เราจะมางานแต่ง
งานแต่งน้องจอย
น้องจอยคือทีมงานหมูยอเรา บ่าวนนท์หมูยอเยาวภาแล้วก็พี่ฝ้าย นี่ นี่ครับ อ๋อน่ารักจังเลย เอาถ่ายรูปไหมเนี่ย อ๋อเรามีโต๊ะแล้ว สวัสดีครับ นนท์ครับ โอ้ตื่นเต้นมากเป็นงานที่ดูอลังการที่สุดในชีวิตปกตินั่งกินลาบที่โต๊ะ การเป็น
ครับ
ไม่มีอะไรทำก็ทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ ก็ทำหน้าที่เป็นเด็กเสิร์ฟไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวเวลาเมื่อแล้วปะกลับ อิ่มแล้วอ่ะกินข้าวอยู่
อันนี้